สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พอคนหลังกันคือเก่าครับมื้อนี้ก็เช้าๆก็สิพาไปยามตรงครับ ว่าดักตรงไว้ ตอนนี้ก็ลมหนาวแล้ว เบิ่งว่า สิได้หรือเปล่ามื้อนี้ครับว่าเห็นว่าบ่ลงมาหลายมื้อแล้วครับ หาเบิ่งผลงานเลยครับมื้อนี้ นี่ครับลุงพันยามมาแล้วอันนี้ดัก ของดักกุ้ง ของปัญญามาแล้วเมื่อเช้านี้ ได้ปลาแล้ว เลือกปลาอยู่ มีแต่ปลาหน่อย มีแต่ปลาหน่อย ปูก็มี อันนี้เฮ็ดใส่ถุง ไปขายครับ ไปขาย ปลาหน่อย ไปแล้วสมุนหลายครับมื้อนี้ไปแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับ หมอกก็ บ่ค่อยมีดอก จางๆ บรรยากาศ เขาก็เริ่มออกห่วงแล้ว เขาออกห่วงแล้ว เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวแล้ว
ไปนี่
ปลาเขา เดี๋ยวปลาเขาแล้วครับมัน โอ้ โอ้กันเบ็ด
เงียบแค่ไหนครับ เงียบ
เงียบ
น้ำมันลดกรอบว่ะ
มาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิมีบ่นี่เหรอตรงครับตรง
แต่บอกหอยเชอรี่
ยิ้มแม่ ไม่ตัวหอย
ไม่ใช่เบ็ด
โอ้ย
จำไม่ปลาบ่ล่ะ
เงียบกิ๊บอยู่ ว่านเขาไปอยู่บ้านแคบมา ปล่อยน้ำจากห้วยขโมงอ่ะ
คนครับพวกคน พวกฟังอยู่ ตามเลยคน นี่หมอง
ลองไปเบิ่งกัน เฮ้ยมันจะเป็นน้ำที่ละเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอียง
อุ้ย
อะไร
ที่เราเจอวิญญาณครับ
เฮ้ย มาแล้ว
ใกล้ไปคุยดูอยู่ค่ะ
ไม่แต่เราก็ไปเอาตู้เย็นกินเดี๋ยวรอ แล้วก็ดึงไปเลย
อะไรทำครับ
ทำไมไม่เอาเก็บคอมาไว้
ไปค่ะ
โอ้ดูทางดูก่อน
ผมไม่ขา
เออ
ไม่เจอเลย ขาถูกเขา
ดูเราก่อนได้เลย
จริงด้วย ไม่จริงหรือควาย อะไร
เปียกอีกแล้ว
ได้แล้วครับ ปลารดก็มี มีทั้งปลารดมีทั้งปลาไหลครับ ปลารด ปลารด ปลาไหลกันเลย ปลาไหล ได้ทั้งปลาไหลพอ ปลาไหล เดี๋ยวตรงไปเลือกเอาอีกครับ หอยเชอรี่
นี่ไง นี่น่ะตัวยักษ์เลย
เอา เก็บมาจิเลย
ตัวใหญ่ก็ไม่พูดแล้วตัวยักษ์ตัวยักษ์เลย <laughs> อัดมาอีกรอบนึง
แต่มาใส่เบ็ดมือแรกมันแต่มาใส่เบ็ดขนาด เบิ่ง
โอ้ยยางนะครับไปบอกเลย
โอ้ บรรยากาศดีครับธรรมชาติบ้านๆหากินแบบบ้านๆครับ
แต่มึงขึ้นคนลงมาเขาเห็นเมื่อกี้ก็แจ็คเข้ามา
เอาโดดโดด โดด
อันมันก็บ่ถอดเกือบมันก็จม
เอา
ไอ้เปื้อนมึงโดดเลย
ไป
ไม่วิ่งแล้วก็โดดเลย
โดดตกน้ำ
ตาย
หาเรื่องเรียนน้ำเราปะเนี่ยอยากเรียนน้ำด้วยนะ มีปลาที่ยามาหมู่บ้านครับ อันนี้ของหมู่บ้านเนี่ยบ่แม่นของมือนี้ เลือกเลยครับนี่ของมือนี้ครับ ไม่ค่อยได้มัน
เอาใส่ ปลาไหลก็ไปใส่น้ำกันนั่น เออหอยมาลงหลาย แช่
เลือกปลาแล้วปะเนี่ย
เอ้าเบ็ดบักนี้เลยบ่เอาไปเออ
มันหา กุ้งครับเลือก
แต่รักบอกว่าเจ้าไป
มีกุ้ง
ไปกูพยายามกูช่วย
มีก้อยกุ้งตามกุ้ง
พยายามไอ้ กุ้งกูช่วย